สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการต่อวงจรหัวขับวาล์วไฟฟ้านะครับในรุ่น PICV Valve ในรุ่น MLP เจ็ดสิบเอ็ด MAA นะครับหรือ MLE เจ็ดสิบเอ็ด MAB นะครับ ที่เป็นรุ่นหัวขับแบบนี้นะครับในลักษณะหัวสีดำแดงแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น MLE MLP เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า MAB MAA ต่อวงจรเหมือนกัน สายไฟจะมีมาให้แบบมี ห้า สี ห้า สีในที่นี้สีน้ำเงินในรุ่นนี้ในสเปค สีน้ำเงินจะเป็น common สีน้ำตาลเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ที่เป็น hotline สีเทาเป็น Signal Control สีเหลืองและสีเขียว สีเหลืองเป็น common ของ Feedback BIS สีเขียวเป็นระบบ BIS ปกติแล้ววงจรทั่วไปนะครับที่เราใช้งานกันจะใช้แค่ สาม ชุดนี้นะครับ แต่ถ้าอาคารที่มีระบบ control ส่วนกลาง จะใช้ สอง สายนี้ควบเข้ามาด้วยเพราะเราจะต่อใช้งานร่วมกับในรุ่น ซี เอฟ เอ็ม สองสองสาม เป็นรุ่นที่มี speed พัดลมไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ชุด power เป็น สองร้อยยี่สิบ แต่ชุด control เป็น ศูนย์ถึงสิบ โวลต์ เป็นโวลต์ DC ด้วยนะครับในการ control ตัวสายสีเทาหรือหัวขับวาล์วในรุ่นที่เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์แบบนี้ เบื้องต้นเรามาเรียนรู้ในส่วนของไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์กันก่อนนะครับ ตัวหัวขับของเรานะครับ ถ้าสังเกตตรงตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆหรือว่าเป็นสเปคขึ้นมานะครับ ว่าจะรองรับทั้งไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ที่เป็น AC กระแสสลับ DC กระแสตรง ตัวกล่องตรงนี้ของผมเป็นกระแสสลับ ถ้ากระแสตรงเราจะไม่ยาก ซึ่งมันจะมีบวกลบบอกชัดเจนอยู่แล้ว ในตัวหม้อแปลง switching ของ DC จะมีบวกลบบอกชัดเจน แต่ถ้าเป็นหม้อแปลงที่เป็น AC กระแสสลับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นสองร้อยสิบ แล้วใส่ผ่านหม้อแปลงออกมาจะกลายเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนคือ common หรือ neutral เราความหมายตรงไหนคือ hotline หรือไฟ ยี่สิบสี่ เราที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ ผมแนะนำอยากต่อให้ถูกต้องนะครับ ไม่อยากให้สลับกันเพื่อป้องกันความเสียหายในอนาคต วิธีปรับตัวมัลติมิเตอร์ ปรับตัวมัลติมิเตอร์ไปที่ย่านโวลต์ AC ตามผมนะครับโวลต์ AC นะ ทีนี้เอามือข้างหนึ่งครับ จับที่ปลายเข็มสีดำไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วไปเช็คนะครับ ไปเช็คที่ตัวปลายทางนะครับของ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ผมจิ้มแบบนี้นะครับ สังเกตดูว่าค่าขึ้นอยู่ตอนนี้อยู่ที่ แปดจุดหก นะครับ ของทุกคนจะไม่เท่ากันนะครับ อ่ะ แล้วผมย้ายไปอีกที่หนึ่งเพื่อไปไปจิ้มดูนะครับปึ๊บนะครับ ตัวนี้ค่าจะขึ้นอยู่ หก นะครับ ค่าตัวไหนขึ้นมากตัวนั้นคือ hotline มีไฟ ค่าตัวไหนขึ้นน้อยตัวนั้นเป็น common นะครับ ให้ใช้แบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าสีแดงของผมเป็น hotline นะครับ hotline เราก็เอาตรงหัวขับสายตัวหัวขับเราแบบนี้นะครับ ครั้งก่อนที่จะใส่เข้ากับตัว body valve PICV แบบนี้ ให้สั่งเปิดก่อน สังเกตดูว่าตอนนี้ valve เป็น normally closed นะครับ หรือว่าสถานะวาล์วครั้งล่าสุดครั้งสุดท้ายของเขาอยู่ในสถานะที่ปิดอยู่ เราจะใส่ยาก เราต้องฝืนนะครับ จะทำให้ตัวอุปกรณ์หัวขับ และไส้วาล์วมีปัญหาได้นะครับ อ่า ต่อไปสายสีน้ำตาลเป็น hot line นะครับ ต่อเข้าไปเลยที่เป็นเป็นไฟยี่สิบสี่โวลต์เมื่อกี้ สายสีน้ำเงินก็คือตรงข้ามกันนะครับ เป็นศูนย์โวลต์นะครับอ่าต่อไปเราจะเหลือเส้นเดียวในเส้นของสายสีเทาที่เป็น Signal Control สองถึงสิบ โวลต์ ศูนย์ถึงสิบ โวลต์นะครับ ขึ้นอยู่กับ Room Thermostat ที่จะนำไปใช้งานด้วยกันนะครับ ตัวนี้ในรุ่นของ ที เอฟ เอ็ม สองสองสาม นะครับ ผมต่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วเป็นชุดไฟ สองร้อยยี่สิบ และออกมานะครับในขา หก นะครับ ขา หก ที่เป็นไฟ ศูนย์ กับ สิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ เพื่อที่สั่ง control ผมจะสั่งให้ดูนะครับ ผมต่อมาเป็นปลายทางตัวนี้ ต่อเข้าร่วมกับสายสีเทานะครับ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บ เรามาตั้งค่าตัวนี้นะครับ สั่งเปิด สั่งเปิดและ set point อุณหภูมิลงมาให้ต่ำเพื่อให้มั่นใจว่าตัวนี้วาล์ว control แน่นอนนะครับ รุ่นนี้สวยงามนะครับ ในรุ่น ที เอฟ เอ็ม สองสองสาม ที เอฟ เอ็ม สองสองแปด นะครับ หน้าจอเขาจะเป็นสีดำแบบนี้เป็นกระจกสวยงามนะครับ แล้วก็มี indicator มีสถานะบอกชัดเจนนะครับ มีรูปวาล์วขึ้นด้วยนะครับอ่าให้แสดงสถานะว่าวาล์วกำลังทำงานอยู่นะครับ ตัวนี้ปรับ speed พัดลมได้ด้วยนะครับ มาพูดถึงเรื่องตัวหัวขับ PICV นะครับ ตัวหัวขับ PICV จะมี indicator บอกเปอร์เซ็นต์การเปิดเปอร์เซ็นต์การปิดนะครับ ให้ดูอยู่ที่ด้านหน้านะครับ ให้ดูอยู่ที่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ เขาจะมีสเกลอยู่นะครับ หัวขับ PICV กดลงมาคือปิด ยกขึ้นไปคือเปิดนะครับ อีกครั้งหนึ่งกดลงมาคือปิด ยกขึ้นไปคือเปิดนะครับอ่าตัวนี้สถานะปิดอยู่นะครับ และวาล์วกำลังสั่งเปิดสถานไอตัว indicator ตัวนี้นะครับ จะมีเห็นเป็นเดือยเล็ก ๆ อยู่นะครับสมมติครับจะเห็นเป็นเดือยเล็ก ๆ อยู่ เขาจะค่อยๆ สไลด์ขึ้นมาเปิดนะครับ โดยใช้เวลา สี่ถึงหก นาทีนะครับ จะใช้เวลา สี่ถึงหก นาทีนะครับ ตามคู่มือนะครับอ่าเดี๋ยวผมตัดภาพไปที่ตัวที่มันเปิดเสร็จแล้วนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ต่อให้ค่อยๆ ขยับเปิดเราก็ยังใส่ไม่ได้นะครับ ต้องให้มันเปิดให้สุดก่อน เราถึงจะประกอบเข้ากับตัววาล์วให้ดู และสั่งเปิดสั่งปิดให้ดูนะครับผมตัวนี้จะค่อยๆสั่งเปิดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มาถึงตอนที่นะครับตัว Room Thermostat นะครับ สั่งงานให้หัวขับ PICV สั่งเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับผมสังเกตดูว่าเดือยตัวนี้นะครับ จะหายไปนะครับ ตัว indicator นะครับ ที่บอกในช่องนี้นะครับ จะหายไปแล้วไม่เหมือนเมื่อกี้นะครับอ่าเราก็ประกอบเข้ากับตัววาล์วในลักษณะนี้ครับ จะอยู่ที่ทางไหนก็ได้นะครับนี่ แต่วิธีการติดตั้งวาล์วคือเราเราก็ติดตั้งแนวนี้อยู่แล้วนะครับอ่าไม่คว่ำหัวลงแบบนี้นะครับแบบนี้ผิดนะครับอ่าจะทำให้เวลาที่น้ำ condense แล้วไหลลงมาหาตัว หัวขับวาล์วได้นะครับอ่าในลักษณะที่เราตั้งติดตั้งแบบนี้นะครับ ก็ให้ตั้งตรงๆแล้วก็หมุนตัวเกลียวเข้าไปนะครับจนสุดครับเราจะใส่ง่ายมากเลยนะครับโดยที่ไม่มีการฝืนตัวไส้วาล์วฝืนตัว stem นะครับ เพียงเท่านี้ครับการติดตั้งตัวหัวขับนะครับทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นรุ่นไฟสองร้อยยี่สิบไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับทุกครั้งที่มีการประกอบตัวหัวขับวาล์วเข้ากับตัว PICV Valve ถ้าวาล์วไม่หัวขับไม่สั่งเปิดอยู่นะครับเราต้องสั่งเปิดอุปกรณ์ก่อนแล้วค่อยประกอบกันเข้าไปนะครับอ่าเพื่อลดข้อข้อเสียหายนะครับ อันนี้ผมจะลองสั่งเปิดสั่งปิดให้ดูนะครับ หลังจากนั้นผมตั้งอุณหภูมิขึ้นสูงๆนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่า วาล์วจะสั่งปิดลงมานะครับ ซึ่งก็จะใช้เวลาเหมือนเดิมนะครับประมาณ สี่ถึงหก นาทีในการสั่งเปิดสั่งปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งไว้ค่อยๆให้เห็นนะครับ ตอนนี้สถานะหัวขับวาล์วนะครับค่อยๆขยับกดลงมาปิดนะครับให้ดูใกล้ๆแบบนี้นะครับ อ่าตอนนี้ค่อยๆขยับกดลงมาปิดนะครับหลังจากที่ลงมาสุดแล้วนะครับสถาวาล์วจะปิดสุดนะครับ ถ้าดูถ้าดูใน ชุดไส้วาล์วตัวนี้นะครับจะค่อยๆกดลงมาปิดเห็นไหมครับอ่าช่องจะแคบลงแคบลงเรื่อยๆน้ำจะไม่มีทางที่จะไหลผ่านตัววาล์วตัวนี้ไปได้ในทางลูกศรนะครับเวลาติดตั้งให้ติดตั้งตามทางลูกศรนะครับอ่านะครับ สังเกตตัวนี้ได้นะครับ ถ้าใครต้องการทราบว่าตอนนี้วาล์วปิดอยู่หรือวาล์วเปิดอยู่นะครับถ้าปิดอยู่ก็จะเห็นตัว indicator แบบนี้นะครับกดลงมา สุดนะครับถ้าเปิดอยู่ก็จะเห็นอยู่ข้างบนนะครับลอยอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับโอเคครับ อันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมในการเทคนิคการต่อวงจรนะครับในรุ่นหัวขับไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ็ม แอล พี เอ็ม แอล อี ทั้ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า นะครับของหัวขับ PICV Valve Honeywell นะครับขอฝากไว้ด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ